สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทั้งทาง Socialcam Facebook YouTube Everything นะครับ หายไปนานเลย วันนี้ก็จะมาไม่มีอะไรแต่งหน้าอีกแล้ว นะง่ายๆ วันนี้เราจะเห็นว่าสภาพมีรอยนิดหน่อย เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ทาบำรุงมาแล้วนะ ทาครีมบำรุงเรียบร้อย ก็แล้วแต่ถ้าอย่างเพื่อนๆมีครีมบำรุงไหนของตัวเองก็ทาไป อ่า ตรงนี้นะครับเราจะใช้กันแดดนะ ใครมีกันแดดแล้วก็ทา แต่แนะนำนะครับว่ากันแดดเนี่ยควรจะค่า เอส พี เอฟ เนี่ยนะฮะบางตำราก็บอกว่าค่า เอส พี เอฟ สูงไม่จำเป็นเสมอไป นะครับ ใช้ เอส พี เอฟ ประมาณ สิบห้า ก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วผมใช้อันนี้ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก กันน้ำกันเหงื่ออยู่ทน ช่วยให้แป้ง ช่วยให้ หน้าไม่มันนะ ช่วยให้แป้งติดดีสำหรับคุณผู้หญิง เวลาทากันแดดนะครับ อย่างที่ผมเคยเอ่อเคยเขียนไว้ในหนังสือของของอะไรนะพี่
ของ ซี พี ดี Account
ของ ซี พี ดี Account นะครับ ก็เคยบอกแล้วว่ากันแดดเนี่ยเวลาทานะ บางคนทาวนๆไม่เอานะ เราทาจากในออกนอกนะครับ จากในออกนอกทางี้ เพื่ออะไร เพื่อให้กันแดดเนี่ยมัน แผ่ตัวออกไปได้ดีกว่า บางคนเคยไหมกันแดดบางอันอะ ทาไปแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นก้อนๆแบบกระจายตัวไม่เสมอนะครับ แล้วบางอันแบบเป็นแป้ง นะ มันก็จะเห็นชัดว่าเวลาเราทาวนๆเนี่ยมันก็จะกระจุกอยู่ตัวอยู่ตรงนั้นไม่เกลี่ยไม่ดีเกลี่ยไม่เสมอ อันนี้เป็นกันแดดแบบไม่มีสีนะครับ คือบีบมาแต่กี้เราอาจจะเห็นว่าสีมันออกอมฟ้านิดๆนะฮะ บีบให้ดูจะหมดละใช้มาใช้นานมากหลอดนี้ หลอดนี้มันขนาดเท่าไหร่ เจ็ดสิบมิลลิลิตร แต่ใช้มาจะครึ่งปีแล้วอะเออ ตัวบีบใช้แต่ละครั้งก็เยอะเห็นไหมสีมันจะอมฟ้านิดๆนะฮะ สีมันจะอมฟ้านิดๆแต่ว่า ก็เติมไปในจุด อันนี้เติมระหว่างวันได้นะ ถ้าเติมระหว่างวันก็เวลาไม้ก็ตบ นะ ตบเบาๆไป เสร็จจากกันแดดนะครับ วันนี้ คืออยากเก็บรอยเล็กๆเหล่านี้แล้วปรับให้สีผิวมันดูเสมอกันนะครับ แล้วก็ใช้ Sign Collection นะของ เอ็ม ที ไอ อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันเป็น เอช ดี Foundation นะครับ แล้วก็มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกด้วย Double เป็นการ Double Protection บีบไม่ต้องเยอะนะครับ คือมันเป็นน้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นการเกลี่ยมันก็จะง่ายขึ้น ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน แต้มไป แล้วก็เกลี่ย บางคนใช้ตบ แต่ผมขอเกลี่ยก่อน บางคนก็ใช้แปรงก็ได้ แต่ว่า ง่ายๆ วันนี้ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเท่าไหร่ แค่ต้องการให้ผิวดูแบบเกลี้ยงๆ คือไม่ได้เน้นปกปิดมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ตบเบาๆใต้ตานิดนึง มันก็จะช่วยพรางรอยจุด ด่างๆเล็กๆได้นะฮะ เวลาลงรองพื้นนะครับ อย่าลงหนาแต่ทีแรก ไม่พอค่อยเติม อย่าโลภ อันนี้แต่งแบบว่า ธรรมดาธรรมดาชิวๆไปเดินเล่นได้ไปอะไรได้ดูไม่โป๊ะ
เป็นเมน
เหมือนแมนอ่ะเข้าใจอ่ะ เฮ้ยมันแมนเตะบอลป่ะ
เวลาไปเตะบอลไปทำอะไร
ฮะ
เวลาไปเตะบอลไปเพื่ออะไร
ไปดูเป้าผู้ชายนะ คอนิดหน่อยนะครับ หูหน่อย เหลือๆเนี่ยแหละ เกลี่ยๆไป ไม่ต้องเติมเปลือง อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ พอเราดูว่าเออมันทั่วๆแล้วคือรองพื้นอันเนี้ยชอบชอบตรงที่ว่าใช้ไม่ต้องเยอะแล้วก็เกลี่ยได้ดีแล้วก็อยู่ทนทั้งวันแป๊บเดียวสี่นาทีแล้วนะ
เลิศมาก เลิศมาก
แป้งฝุ่น everything อะไรก็ได้ที่คุณมี แต่สำหรับผมใช้ เอ็ม ที ไอ Side Collection เบอร์มันจะมี วาย หนึ่ง อ่ะ มันจะเป็น translucent นะ คือใช้ได้ทุกสีผิว แต่ถ้าเกิดใครชอบสีชอบแป้งที่มีสีก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ตัวนี้มันจะดีอย่างคือเวลาเราลงไปเนี่ย อ่า สีที่แป้งตบลงไปเนี่ย มันจะยังยังคงรักษาสีของรองพื้นเดิมที่เรามีอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้แป้งที่เป็นสีเนี่ย บางทีเราแป้งเนื้อมันหนาไปมันจะยิ่งดูหนา แล้วก็ทำให้ สีของรองพื้นที่เราลงไว้แต่แรกเนี่ย เพี้ยน บางคนใช้แบบเขย่าใส่ฝา แล้วก็มาจุ่ม จุ่มวะ
หรือว่า
มาจุ่ม เออ แล้วก็คือ คือเทใส่ใจอะโอเคครับ แต่ว่าแป้งมันก็จะ แป้งมันเปลืองอะ มันจะเปลืองแป้งโดยใช้เหตุ เราก็ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือเขามีฝาเขามีรูๆนี้มาให้ก็ เขย่า อืม เขาทำมาให้ใช้อย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้เหอะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่งหน้าแบบเยอะๆ หลายๆคนโอ้ยก็เทมารอก่อนได้ แต่ว่าคุณต้องแน่ใจว่าคุณใช้แป้งที่คุณเทมานะหมด แป๊บเดียวจะหกนาทีแล้วเทคืนได้
เทคืนไม่ได้
เทคืนได้ แต่ว่า เวลาเทคืนคุณก็เทคืนไม่หมดเท่าที่เทออกมาหรอก มันก็ ทิ้งอ่ะ
แล้วมันเทคืนหมดได้ไงในเมื่อเทแล้วใช้ไปบ้างนะ
เออ เนอะ
เออ
โง่ อ่ะคราวนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยแป้งแมทธิโอ เบอร์สาม มันมีพับมาให้แต่ ใช้แปรง วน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 นะครับเห็นไหมใช้เยอะนะ แล้วก็ สร้างกรอบให้หน้านะครับคือตัวนี้มันจะเป็นสีมีเบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์หนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่คือเข้มสุดนะครับก็ไปดูได้ที่
สำหรับคนดำ
สำหรับคนผิวเข้ม ก็สร้างกรอบให้หน้าเฉยๆ ไม่อะไรมาก
นี่ใช้เบอร์สี่อยู่
นี่เบอร์สี่เออ แป๊บเดียวแต่งหน้าหกนาทีแต่งหน้า ไปเที่ยวนะ ไปเดินเล่นไปอะไรเงี้ย
ไปไหนอะ
Paris
อะไรนะ
Paris เห็นไหมครับว่าหน้ามันก็ ดู matte matte แล้วก็ไม่ไม่ดูเป็นแป้งเกินไป หรือเปล่า สำคัญลืมไม่ได้นะครับคิ้ววันนี้ผมใช้ ไอ โอ เจ Flow Blue Brow Liner เอ้ยไม่ใช่เป็น Brow Eyebrow ก่อนอื่นนะครับ ปัด ขออนุญาตดูทางนี้แล้วกันกระจกอยู่นี่ ปัดแป้งออกไปก่อน แล้วก็ บางคนเคยเห็นไหมคิ้วดูหนาแน่นเป็นปื้นนะครับคือถ้าคนคิ้วหนาอยู่แล้วไม่ต้องอะไรมากแค่ปัดๆแล้วก็เอาดินสอเนี่ยอันนี้วันนี้ผมใช้สีน้ำตาลอ่อนนะเบอร์สี่ นะ
คิ้วเหมือนนี่น่ะเหมือนเอา
คิ้ว เอา
เทปพันสายไฟมาแปะ
เอาเทปพันสายไฟมาแปะเออไม่เข้าใจเทรนด์นี้มาจากไหนสังเกตไหมผมจะไม่เขียนตั้งแต่หัวคิ้วลากมาผมจะเติมเฉพาะจุดที่มัน จางกว่าเพื่อน ใช้เวลานิดนึง แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการคิ้วแบบว่าแน่นปังนะฮะเราแค่เติมให้มันดู smooth smooth คือดู เข้ากันเข้าไปด้วยกัน
คิ้วมันคือมันคือส่วนหนึ่งของโงเ่เฮงด้วยเนาะ
เออคิ้วมันเป็นส่วนหนึ่งของโงเ่เฮงใช่บางคนถ้าคิ้วแหว่งนะครับมันก็รับซับได้ไม่เต็มที่ นะ เราแค่เติมให้มันดู เอ่อไม่โบนะครับแล้วก็ดูให้มันดู ดูเป็นคิ้วอ่ะไม่ใช่ดูแบบแหว่งแหว่ง
คิ้วมันยังหมายถึงอุบัติเหตุในแต่ละช่วงอายุด้วยนะ
เออคิ้วมันบอก บอกอะไรบ้างนะพี่
บอกเหมือนกับแบบว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุของแต่ละช่วงช่วงอายุอ่ะ
อ่าอันนี้
ใครที่ปลายหางคิ้วขาดอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าช่วงประมาณ ยี่สิบต้นๆน่ะเออยี่สิบต้นๆพวกนี้ก็จะอันตราย
ยี่สิบเออนั่นแหละ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาคุยเรื่องโง่เฮงกันดีกว่าเนาะ
ก็ อืม
ดีไหม
ก็ได้
โอเค นี่นะฮะแล้วก็เห็นไหม ว่า คิ้วของผมมันคือผมผมเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วอะ ก็ถือว่าดีหน่อยเห็นป่ะมันก็จะ
ผมก็มีคิ้วอยู่
เกลี้ยงอ่ะเห็นตรงนี้ป่ะ นี่แหว่งอยู่ก็เติม ลงน้ำหนักนิดนึง อืม
ไป
เรามีจูออนจูออนตัวดำดำ
ยังไม่พร้อมจะออกสื่อ
โอเคนะฮะเสร็จปุ๊บบางคนบอกเอ้ยอยากได้ใต้ตาเข้มๆอันนี้แหละได้เลยนะครับเก้านาทีละไปละ เขียนเบาๆ แค่ตรงแค่ตรงใต้ตาตรงนี้นะ
ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวเสียง
นี่แค่นี้ นะโอเค ส่วนลิปสติกก็ใช้ลิปมันแล้วก็เช็ดออกเอออันนี้ ลิปสติกนะครับเวลาทาปากให้ดูไม่ไม่โป๊ะ หรืออันทายเลย
เรียบร้อยแล้ว
อ่า เน้นหน่อย cotton bud เช็ดเช็ดอะไรเช็ดแป้งรองพื้นอะไรที่เห็น
แต่งแล้วเนี่ย
ฮะ
แต่งแล้วแต่วันนี้ไม่ทาอะไรเลย
แต่งแล้ว อ้าวให้ทา
วันนี้ทาตัวนี้วันนี้ทาตัวนี้
แค่ไหน อะไรอะ เอ็มที
อืม
ไอ
เอ็ม ที ไอ
ตัวนี้ฮอลลีวูดตัวนี้มันจะเป็น matte foundation เนื้อมูสใช้ดีคุมมัน อ่ะเสร็จแล้ว ขอคลิปกัน โอเคครับสำหรับคลิปแต่งหน้าของเราสองคนนะ เห็นไหม หน้ากับคอดูสีใกล้เคียงกันแต่หน้าเราแบบว่าดู glow glow ดูงานผิวๆโอเคครับสิบเอ็ดนาทีแล้วแป๊บเดียวเองไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
บาย
เดี๋ยวกำลังจะออกไปโพลัสมีอะไร เดี๋ยวอัพให้ดูแล้วกันโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับก็ จะมาให้ดูว่าเมื่อเช้าแต่งหน้านะฮะ ไปเดินเที่ยวนี่ก็หลังจากเดินมาทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้าจนตอนนี้กี่โมงสามทุ่มกว่า เออนะครับ ก็มาให้ดูว่าเออมันก็ไม่ได้แบบว่าเลอะเทอะอะไรมาก รอยก็ตามสภาพหน้าก็มันบ้างอันนี้ทั้งวันไม่ได้ซับมันเลยนะครับขอบอก ให้ดูแต่หน้าอย่าไปดูรายละเอียด detail ผิว โอเคนะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังอีกบ๊ายบาย